เอาละฉันจะส่งพวกนายกลับไปที่จักรวาลเดิมนะ จริงเลยฉันไม่อยากกลับไปตอนนี้ ดูฉันออกไปนะ ท่านอบครับ ผมมาแล้วปีเตอร์แกมาแล้ว ครับ ฉันจะกลับมันไปที่จักรวาลเดิมแล้วฮะนายว่าไงนะดูบอก ดูไว้ว่าปีเตอร์มันคือสไปเดอร์แมนใช่ไหมใช่ คนนี้ไม่ใช่เห็นไหม ทำไม คนนั้นเขากลับไปได้ด้วยอะเราก็เป็นสไตล์เลยอะ ไม่ต้องพูดมาก ไป ใช่ครับ นายทำมันหล่นเลย ใช่ มันเป็นคำผิดนายเลย เอาละ ฉันจะส่งพวกเขากลับไปใต้ที่บ้านเอง คุณนายว่าไง ฉันพร้อมแล้วพร้อมด้วย แล้วนะ ฉันกุญแจนั่น เชิด เอาแล้วนะ ปีเตอร์ช่วยด้วยปีเตอร์ปีเตอร์ช่วยด้วยปีเตอร์ช่วยด้วยปีเตอร์ปีเตอร์ ฉันออกท่านออกครับ อะไร ผมว่าผมจะพวกเขากลับ กับมันเดิมไม่ได้ทำไมล่ะสภาพพวกเขาก่อนดีครับปีเตอร์ แต่ถ้าอะไรของมัน สักคน ถ้าเราต้องตาย เราก็ต้องตายนะปีเตอร์ เสียใจด้วยนะไอ้หนุ่มโอเคครับเราก็ต้องตายไปด้วยกัน ปีเตอร์ ปีเตอร์ ปีเตอร์ปีเตอร์อะไรคะปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์ อย่าเนาะ เอาคืนมานะ